คุณผู้ชมแต่ล่าสุดวันนี้ต้องขออนุญาต วันนี้ฉันฟังคุณสนธิลิ้มทองกุลเพราะทุกวันศุกร์จะมีรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิก็จะมีประเด็นต่างๆที่เป็นข่าวในหน้าสื่อและเรื่องร้อนที่สุดสำหรับสัปดาห์นี้คือกรณีของบิ๊กโจ๊กแล้วก็เป็นเรื่องของมินนี่คุณผู้ชมคะ
ครับ
คุณสนธิเนี่ยพูดถึงมินนี่ที่ออกมาโต้ว่าไม่ได้เป็นเจ้าแม่เว็บพนันแต่ปรากฏว่ามีข้อมูลเชิงลึกซึ่งวันนี้คุณสนธิลิ้มทองกุลบอกว่าจริงๆแล้วมินนี่เนี่ยเดิมทีเนี่ยนะอยู่ในพื้นที่คือเป็นเรียกว่าออกหน้าแทนพวกที่เปิดเว็บพนันถามว่าออกหน้าแทนคืออะไร ออกหน้าแทนคือเหมือนกับเป็นคนไปเจรจาเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าเวลาที่มีการเปิดเว็บพนันกันจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่ตำรวจจะไม่รู้เห็นจะต้องมีคนคนหนึ่งที่ทำหน้าที่คอยไปเจรจากับเจ้าหน้าที่
อ๋อ เป็นคนเคลียร์
เคลียร์แล้วใช้คำว่าเคลียร์คล้ายๆเคลียร์ส่วยนะคะ
เออ
ซึ่งคุณสนธิบอกตอนแรกเนี่ยน้องมินนี่ที่เป็นคนอยู่ในพื้นที่จังหวัดเลยใช่ไหมจะเคลียร์ส่วยให้กับตำรวจในพื้นที่ภูธรภาคสี่ซึ่งตอนนั้น พันตำรวจเอกภาคภูมิก็ไปเป็นผู้กำกับที่เลยพอดีก็เลยเกิดการสานสัมพันธ์กันทีนี้มินนี่ก็เห็นว่า พันตำรวจเอกภาคภูมิก็เป็นนายตำรวจอนาคตไกลก็เลยคิดว่าจากเว็บพนันวงเล็กๆอยากจะผันตัวขึ้นมาเป็นคนเคลียร์ถึงขั้นผู้ใหญ่ค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ที่ว่าดิฉันไม่แน่ใจว่าใหญ่ขนาดไหนซึ่งคุณสนธิบอกว่ามินนี่เป็นคนคล่องแคล่วมีไหวพริบปฏิภาณในการดูแลผู้ใหญ่แบบไม่ขาดตกบกพร่องก็เลยผลักดันตัวเองขึ้นมาจากในพื้นที่แค่ไม่กี่จังหวัดของภาคสี่กลายเป็นหน้าเสือขาใหญ่ของภาคอีสานอ้างนะคะว่าทำหน้าที่เก็บส่วยจากเว็บพนันส่งตำรวจชั้นผู้ใหญ่คำว่าเครือข่ายเว็บพนันไม่ใช่มินนี่เปิดเว็บเอง
ครับ
แล้วมีจำนวนเยอะแต่เป็นคนทำหน้าที่เจรจาเป็นตัวกลางระหว่างเว็บพนัน
อ๋อ อ้อ ๆ
กับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ฟังเสียงคุณสนธิพูดถึงที่มาเจ้าแม่เว็บพนันค่ะ
แก๊งหมาส่วนมินนี่นั้นก็เป็นหน้าเสือที่ดูแลต่อสายเว็บพนันและแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ที่ดูแลเว็บสายเว็บในภาคอีสาน ก่อนจะมาเจอเจอหน้ากันนั้นมินนี่มีบทบาทเป็นหน้าเสือ คอยเคลียร์ส่วยให้กับตำรวจภาคสี่อยู่ก่อนแล้ว พันตำรวจเอกภาคภูมิเมื่อได้รู้จักกับสาวสวยเจ้าของเว็บพนันก็เลยเกิดความสานสัมพันธ์กันและมินนี่เอง อยากจะยกระดับจากการเป็นเจ้าของเว็บพนันมาเป็นหน้าเสือขาใหญ่ที่คอยเคลียร์ผู้ใหญ่ ให้สามารถทำธุรกิจการพนันออนไลน์ได้อย่างสะดวกโยธิน มินนี่เป็นคนคล่องแคล่ว ปฏิภาณไหวพริบสูงในการเอาเอาใจดูแลหลังบ้านเหล่าผู้ใหญ่ไม่ขาดสายบกพร่อง ไม่ขาดตกบกพร่อง สาวมินนี่ได้ใช้เวลาแค่ สองสาม ปีที่ผ่านมาในช่วงโควิดระบาดผลักดันตัวเองขึ้นมาเป็นหน้าเสือระดับขาใหญ่ของภาค ทำหน้าที่เก็บเงินจากเว็บพนันต่างๆเอามาส่งส่วยให้กับตำรวจ เธอเลยกลายเป็นเจ้าแม่ที่มีเว็บเครือข่ายพนันออนไลน์จำนวนมากในมือกลายเป็นเจ้าแม่อายุน้อยร้อยเว็บ ยังมีเว็บพวกที่ไม่มีเส้นต้องพึ่งบารมีสาวน้อยที่มีอายุ เพียงแค่ วัยเบญจเพสเท่านั้น ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นที่รู้กันว่าตำรวจภูธรภาคสี่อย่างจังหวัดเลยจังหวัดขอนแก่นต้องเรียกว่าเป็นศูนย์กลางการทำเว็บพนันออนไลน์ภาคอีสาน เลยรวยกันอู้ฟู่ทั้งเว็บทั้งตำรวจยิ่งในช่วงมีการกวาดล้างจับกลุ่มเจ้าของเว็บพนันขนาดใหญ่ ในช่วงผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายคน ไม่ว่าจะเป็นแก๊งหมาเก้าแปดแปดแปดเมฆรามาสามีดาราสาวหยาดทิพย์ราชปาน รวมทั้งรายอื่นๆกิจการเว็บพนันต่างถึงคราวสะดุดเพราะโดนกวาดล้างหนัก ส่วนมินนี่นั้นจัดการเคลียร์จนหนทางสะดวกเพียงแต่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเท่านั้น จากเดิมเว็บพนันไซส์ S ต้องส่งส่วยตำรวจเดือนละ ห้าแสน บาท แต่ช่วงการกวาดล้างมินนี่จัดการเรียกเก็บเครือข่ายละ หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อเดือน เว็บเหล่านั้นต้องควักจ่ายเพื่อให้สามารถทำธุรกิจได้สะดวกจากนั้นมินนี่ ก็เอาเงินไปส่งให้นายตำรวจใหญ่ ทำให้กิจการสีเทาใต้ปีกของเธอกลับมาคึกคัก เติบโตดำตามเดิมโดยเข้าไปรับหน้าเสือโยงกับตาลลำพูน และเบส เบตฟิกซ์
คุณผู้ชมคะ
อืม
คือคุณสนธิไม่แน่ใจว่าได้ข้อมูลมาจากไหนแต่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยส่งส่วยกันเว็บเล็กๆนะไม่ได้ดังเดือนละ ห้าแสน แต่พอมีปฏิบัติการกวาดล้างเว็บพนันครั้งใหญ่ซึ่งจริงๆปีที่แล้วเราจะเห็นว่าเยอะนะที่ลงท้ายด้วยแปดแปดแปด
อา ครับ
ตอนแรกนึกว่าเป็นเครือเดียวกันไม่ใช่ค่ะส่วนมากที่เปิดขึ้นมาจะลงท้ายด้วยเลขแบบนี้แต่เป็นคนละที่คนละที่ที่บอกว่าเป็นร้อยเว็บพนันคือมาจากทุกสารทิศ
อืม
แล้วพอมีช่วงกวาดล้างส่วยมันก็เลยต้องแพงขึ้นจาก ห้าแสน เป็นล้านห้าแล้วมินนี่คือหนึ่งในเส้นทางเชื่อมระหว่างคนจ่ายตังค์กับคนรับตังค์
อ๋อ เหมือนกับว่า อัปตัวเองจากที่เคยทำอันนี้สิ่งที่คุณสนธิบอกนะจากที่ตัวเองเคยทำเว็บ
อ่า ค่ะค่ะ
อ้าว คราวนี้เปลี่ยนหน้าตัวเองมาเป็นคนคอยเคลียร์ให้
ใช่